หลังจากที่ห่างหายไปเป็นเวลา 3 สัปดาห์ ตอนนี้ Toilet Tower Defense ได้ทำการอัปเดต episode ที่ 75 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรถูกเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง แต่ก่อนเราจะไปคุยเรื่องอัปเดตกันนะครับ ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์อะไรเล็กน้อยนะครับ จากที่คุณผู้ชมเนี่ยสังเกตกันนะว่าช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมเนี่ยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ เหตุผลก็ง่ายๆเลยนะ ตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำ YouTube เป็นหลักแล้วนะครับ ผมไปโฟกัสอย่างอื่นแทนนะคุณผู้ชม แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเรื่องคลิปอาจจะไม่ได้ถี่แบบแต่ก่อนนะครับ อาจจะแบบลงแต่คลิปที่มันแบบสำคัญสำคัญอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับ ก็อันนี้บอกไว้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ อัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะ เพิ่มตัวละครมาเยอะนะครับ แต่นอกจากตัวละครนะครับก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ พูดสั้นๆไว้ตรงนี้นะ สำหรับตัวละครนะครับถูกเพิ่มมาทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่ง 2 ตัวแรกนะครับเป็นตัวจากตู้เหรียญนะ สามารถสุ่มได้จากตู้เหรียญทั่วไปเลยนะครับ เป็นระดับ mythic ทั้งคู่นะครับ ตัวแรกเนี่ยมีชื่อว่า Militant Toilet นะครับ ผมไม่รู้ว่าชื่อข้างหน้าเนี่ยมันอ่านออกเสียงยังไงนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันออกเสียงยากนะครับ ใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ และตัวที่2นะครับมีชื่อว่า Military Mutant Toilet Girl นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว mythic เหมือนกันนะ ตัวต่อมานะครับมีชื่อว่า Beret Cameraman นะครับ อันนี้ขออนุญาตอ่านแบบไทยๆเลยนะคุณผู้ชม 3 ตัวนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเป็นตัวที่ปรากฏตัวออกมาใน episode ล่าสุดของคุณดาฟักบูมนะ ส่วนเรื่องความโหดนะครับ เราต้องไปดูในรีวิวกันอีกทีนะครับ ว่าจะโหดหรือเปล่า เอาอ๋อ อันนี้ เป็นเขาดาวแจกกล่องเขานะครับ ทุกๆ 1 ชั่วโมง โอเค 3 ตัวก็มีประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อีก 5 ตัวใช่ไหม 5 ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวจากในกล่องหมดเลยนะครับ อัปเดตนี้เนี่ยเพิ่มกล่องใหม่มาทั้งหมด 2 กล่องด้วยกันนะครับ กล่องแรกเนี่ยมีชื่อว่า Exclusive Fan Crate นะครับ กล่องนี้นะครับมาทดแทนกล่อง Hyper ที่ไปแล้วนะครับ ซึ่งกล่องนึงเนี่ยแพงนะคุณผู้ชม กล่องนึงตีไป 500 gem นะครับ แต่ว่า rate ออกเนี่ยไม่ได้แย่นะ rate 1%นะครับ ถือว่ายังพอเป็นมิตรกับผู้เล่นสายฟรีอะไรได้อยู่นะครับ ถ้าแบบว่า 0.1 แล้ว 500 เพชรเนี่ยไม่ไหวนะ <laughs> ขอ bye bye เลยนะครับ กล่องนี้เนี่ยประกอบไปด้วย 3 ตัวนะครับ เป็นตัวเกี่ยวกับพัดลมหมดเลยนะคุณผู้ชม มี Fan Man Large Fan Man แล้วก็ Titan Fan Man นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ปรากฏมาในซีรีส์คุณดาฟักบูมหรือเปล่า หรือว่าเป็นตัวจากจักรวาลไหนนะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับกล่องอันนี้นะครับ กล่องต่อมานะครับ กล่องมีชื่อว่า 4th of July 2024 Crate นะครับ กล่องนี้นะครับ feel มันจะเหมือนกล่อง New Year นะคุณผู้ชมนี่นะครับ จะมีเป็น Sparker ใช่ปะ Cameraman นะครับ แล้วก็ Titan Firework Man นะครับสองตัวนี้นะครับ rate การออกเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างเลยนะคุณผู้ชมนี่เห็นไหม คือ feel มันเหมือนเจ้ากล่องNew Year เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า New Year เนี่ยมันหายากแบบนี้หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย New Year น่าจะหาง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือแบบโอ้โห 0.05 นะ ไม่ใช่ 0.5 นะคุณผู้ชม 0.05 นะครับ อันนี้ยากมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ ซึ่งกล่องนี้นะครับเราสามารถหาได้ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือซื้อด้วย Robux นั่นเองนะ เป็นสาย Pay to Win อะไรงี้นะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับก็คือ on game นะครับเขาจะแจกกล่องเนี้ยทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคุณผู้ชม ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะครับต่อ1 Account เราจะได้ไปเลย 1 กล่องนะครับ นั่นก็หมายความว่ายิ่งเราเปิดจอเยอะนะครับ เราก็มีโอกาสได้กล่องนี้เยอะนะครับ อ่ะสำหรับตัวละครใหม่ก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่นี้จริงๆนะ 8 ตัวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกือบลืมบอกนะครับ Toilet นะครับ ถูกเพิ่มมาทั้งหมด 7 ตัวนะครับ แต่ว่าคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครใหม่กันดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวตัวละครใหม่กันนะครับ เริ่มที่ตัวแรก Militant Toilet อย่างที่บอกไปข้างต้นนะ ผมไม่มั่นใจนะครับว่าชื่อข้างหน้ามันอ่านว่าอะไรนะ ใครรู้อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวระดับ Mythic นะ สามารถหาสุ่มได้จากตู้เหรียญทั่วไปเลยนะครับ ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 500 เท่านั้นนะคุณผู้ชมวางไปนะครับฟึบพอวางไปแล้วนะครับเขาก็จะมีรูปแบบการโจมตีนะครับ เป็นการใช้กรงเล็บของเขานะครับ ในการโจมตีนะ คือแอนิเมชันการโจมตีค่อนข้าง smooth นะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยอาจจะไม่ได้มีdetail อะไรเยอะนะครับ ตอนนี้ แต่ก็ทำมาค่อนข้างดีนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 นะครับ วง 15 ความเร็วการโจมตี 1 วินะครับต้นเกมค่อนข้างแย่นะ ตัวนี้โดยส่วนตัวนะครับ แต่ว่า damage เยอะดี อัพขั้นแรกใช้ 2,500 นะครับ อัพไปฟึบอู้พออัพขึ้นมานะครับ จะมีเลเซอร์นะครับ double laser นะ สีฟ้านะครับอู้โอเค แล้วก็วงข้างในยังเป็นการใช้กรงเล็บโจมตีเหมือนเดิมนะครับ damage ตอนนี้อยู่ที่ 5,000 นะครับ วง 35 ความเร็วการโจมตี 0.5 วินะ โอเค อัพขั้นต่อไปใช้ 10,000 นะครับอุ้ยทำไมมันข้ามขั้นจัง อันนี้คือรีบตันปะเนี่ยตัวนี้ อัพไปนะครับ อ่ะ เอ้า เดี๋ยว <laughs> มี3เลเวลเหรอ อ่ะ ตันแล้วนะครับ เหมือนจะมีการโจมตีเพิ่มมา 1 รูปแบบป่ะคุณผู้ชม ใช่ไหมอ๋อ ใบเลื่อย ใบเลื่อยคุณผู้ชม เป็นการใช้ใบเลื่อยโจมตีนะครับ นี่เขาจะมีกรงเล็บนะครับ แล้วก็ใบเลื่อยนะ แล้วก็เลเซอร์นะครับ damage ตอนนี้ 9,000 นะ วง 45 ความเร็วโจมตี 0.25 วินะครับ ตัวนี้เหมือนเขาแบบทำมาแบบใส่ไว้เฉยๆหรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งตัวนี้คือเขากัน stun ไม่ได้ด้วยนะ จากที่ลองมาตะกี้นี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Militant Toilet นะคุณผู้ชม ผู้ชมคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ ส่วนตัวเรื่องโมเดลอะไรเงี้ย เอฟเฟกต์การโจมตีสวยนะครับ แต่ว่าดูข้ามขั้นไปเล็กน้อยนะครับ ลูกเล่นไม่มีด้วยนะครับแต่ก็เป็นแค่ mythic นะครับ เอาอะไรมากไม่ได้นะคุณผู้ชม เราไปตัวต่อไปกันดีกว่านะ ตัวต่อมานะครับ มีชื่อว่า Military Mutant Toilet Girl ตัวนี้นะครับ เป็นตัวระดับ mythic นะ สามารถหาสุ่มได้จากตู้เหรียญทั่วไปเลยนะครับ ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 900 นะครับ ถือว่าแพงพอสมควรนะอ่ะลองวางไปนะครับฟึบนี่ การโจมตีเขาจะเป็นการใช้ เลเซอร์สีแดงๆในการโจมตีนะครับ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 2,000 นะ วง 30 ความเร็วการโจมตี 0.5 วินะครับอัพขั้นแรกใช้ 2,500 นะครับ อัพไปฟึบ อุ้ยตะกี้เหมือนผมจะเห็นเขากัน stun ได้นะคุณผู้ชม แต่ไม่มั่นใจว่ากี่รอบนะ เพราะว่า ผมวางโดรนไว้นะครับ damage เป็น 5,000 แล้วนะครับ วง 40 ความเร็วโจมตี 0.5 แล้วก็รู้สึกว่าพอเลเวล 2 เนี่ยจะกัน stun ได้แล้วนะครับ อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ 6,500 นะฟึบ เพิ่มรูปแบบการโจมตีมาใหม่นะครับ เป็นการใช้ กรงเล็บอีกแล้วเหรอ <laughs> ตัวแรกก็กรงเล็บ ตัวนี้ก็กรงเล็บนะครับ โอเค damage 6,875 นะครับ วง 40 ความเร็วในโจมตี 0.25 วินะคุณผู้ชม อ่ะ อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ 12,000 ฟึบ ตอนนี้ เหมือนจะตันแค่ 4 เลเวลนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะบินได้แล้วนะ damage อยู่ที่ 11,000 นะครับ วง 60 ความเร็วโจมตี 0.2 วินะ วงกว้างนะเนี่ยตัวนี้ โอเค เป็นตัวที่ จะเรียกว่าดีก็ไม่เชิงนะครับ แต่ก็พอใช้อะเนาะตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ 2 ตัวนี้นะ เป็นแค่ตัว mythic ในตู้เหรียญนะครับ ก็อย่าไปหวังอะไรมันเยอะนะคุณผู้ชม ตัวที่เราควรหวังเนี่ยคือตัวนี้นะครับ นี่ 399 Robux นะตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้า Beret Cameraman กันดีกว่านะครับ ผู้หมวดของเรา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดหรือเปล่า มาต่อกันที่ตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Beret Cameraman ผมขออนุญาตอ่านเป็นแบบสำเนียงไทยเลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับเป็นตัวระดับ Exclusive นะ สนนราคาอยู่ที่ 399 Robux นะครับ สามารถซื้อได้ในร้านค้าทั่วไปเลยนะ ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ 400 นะครับ ไหนลองวางสิ พอวางไปแล้วนะครับ เขาจะมีการโจมตี 2 รูปแบบด้วยกันนะคุณผู้ชม รูปแบบแรกนะครับจะเป็นการโยนกระดาษทิชชู่ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ ส่วนรูปแบบที่2เนี่ยจะเป็นการยิงอะไรบางอย่างไม่รู้นะคุณผู้ชมออกจากบริเวณข้างหลังเขานะครับ หรือว่าข้างๆเขานะ คือมันไวมากนะ ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมองทันหรือเปล่านะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมไอ้ดำๆตะกี้นี้นะครับ ที่มันบินๆไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน damage เริ่มต้นอยู่ที่ 1,400 นะครับ วง 25 ความเร็วโจมตี 1 วินะครับ แล้วก็รัศมีระเบิดอยู่ที่ 5 นะ ตัวนี้ อัพขั้นแรกใช้ 1,600 นะครับ อัพไปฟึบตอนนี้ damage เป็น 4,000 แล้วนะครับ วง 25 ความเร็วโจมตี 1 วิเหมือนเดิม แล้วก็รัศมีระเบิดอยู่ที่ 8 นะครับ ตอนนี้เหมือนเขาจะมีรูปแบบปืนเข้ามานะครับ คือถ้าเกิดว่าไม่มี toilet เนี่ยอยู่ในวงข้างในเขาเนี่ย เขาจะทำการชักปืนออกมายิงนะครับ ซึ่งปืนเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเดี่ยวนะครับ ส่วนวงข้างในเนี่ยจะเป็นการใช้พวกระเบิดอะไรต่างๆเขานะครับ เดี๋ยวเราลองให้ Toilet เนี่ยเข้ามาในวงของเขานะครับ นี่เห็นไหม นี่เขาก็จะโจมตีแบบเดิมเลยนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็น C4 ป่ะ เหมือนจะเป็นระเบิดแบบวางนะเมื่อกี้ ดูจากโมเดลนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นระเบิดประเภทอะไร โอเค ถ้างั้นก็อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ ใช้ 4,000 ถ้วนนะฟึบ damage เป็น 6,000 นะครับ วง 30 ความเร็วในการโจมตี 0.5 วินะ แล้วก็รัศมีระเบิดตอนนี้ 10 แล้วนะครับ ส่วน pattern การโจมตีน่าจะเป็นเหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดว่าไม่มี Toilet อยู่ในวงข้างในนะครับ เขาจะชักปืนออกมายิงนะ ที่วงข้างนอกตรงนี้นะครับ แต่ถ้ามี Toilet นะครับ เดินเข้ามาวงข้างในของเขา เขาจะทำการหยิบระเบิดมานะครับ แล้วก็ปาใส่นะ นี่เห็นไหม ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะไม่งงนะ <laughs> อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ ใช้ 8,000 นะ เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับปึ๊บ ตอนนี้ damage เป็น 14,000 แล้วนะครับ วง 30 ความเร็วในการโจมตี 0.5 วินะ แล้วก็รัศมีระเบิดเป็น 15 เลยเหรอ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะใช้แต่ระเบิดแล้วนะคุณผู้ชม ไม่เห็นเขาใช้ปืนแล้วนะครับ เหมือนจะใช้แค่ระเบิดแล้วนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าโมเดลของระเบิดอาจจะเปลี่ยนไปทุกๆครั้งที่เราอัปเกรดเขาเลยนะคุณผู้ชม โอเค อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ 12,000 ฟึบ damage ลดลงนะครับ เหลือ 13,250 นะ วง 55 ความเร็วในการโจมตี 0.25 วินะครับ แล้วก็รัศมีระเบิดเป็น 25 นะ อู้อันนี้คือปาระเบิดระยะไกลแล้วนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเป็นระยะใกล้ล่ะเขาจะใช้อะไร อ๋อ คือถ้ามี Toilet เข้าวงข้างในมาจะเป็นการยิงปืนใช่ไหม เหมือนจะใช่นะครับ น่าจะใช่นะคุณผู้ชม น่าจะประมาณนั้นนะครับ วงข้างนอกเนี่ยเป็นวงระเบิดนะครับ ส่วนวงข้างในเนี่ยเป็นวงปืนของเขานะ อ่ะ อัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะครับ ใช้ 10,000 นะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม damage เป็น 14,000 นะครับ วง 55 ความเร็วในการโจมตี 0.2 วิ แล้วก็รัศมีระเบิดยังเป็น 25 เหมือนเดิมนะครับ ผู้ใช้ได้นะตัวนี้พ่อหนุ่มเบเล่ของเราต้องเรียกว่าผู้หมวดหรือเปล่า <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพ่อหนุ่มเบเล่ ผมว่าเป็นตัวที่คุ้มนะ 70,000 DPS นะครับ แล้วก็ราคาแค่ 400 Robux เท่านั้นนะครับ ใครแบบอยากลองว่ามันโหดขนาดไหนเนี่ย ลองไปตำดูกันได้นะ แล้วก็ผมไม่มั่นใจว่าราคาเพชรเนี่ยจะขายประมาณเท่าไหร่นะ แต่น่าจะไม่แพงนะครับ ว่าดีนะตัวนี้ ส่วนเรื่องการ stun เนี่ย ผมคิดว่าตัวเขาเนี่ยไม่น่าจะกัน stun ได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีเกราะนะคุณผู้ชมเห็นไหม เขาไม่มีเกราะเลยนะครับ น่าจะกัน stun ไม่ได้นะครับ คือตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองนะคุณผู้ชม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ